เขาอยู่นานเขาก็เงี้ยเนาะมันก็มี
มาเอากล้วย เอาไป
พอๆกัน
จินตนาการ
บวชชีนางซื้อกล้วยมา
พอๆกัน
นางบอกให้เอาไปบวชชีเราต้องต้มมันก่อนนะเนี่ย ให้
กำลังแสบกล้วย
กินสุกนี่แหละเอาจะไปซื้อวีดีบีให้มึงก่อน
อ๋อก็กินไปซะงั้นก็
มึงก็จะ
แต่กูไม่กินไงกล้วยน้ำว้าสุก
ซื้อ โอ้ยดอก วันละมือนะพยาธิไม่มีในตัวมึงเลยนะ
ไม่ก็อาจจะหมายถึงว่าถ้ากล้วยน้ำว้าสุกเขาไม่กินเขากินแต่หำๆเนี่ยสมบัติ
กูก็กินสิ ไม่หนูเป็นคนไม่ชอบกินกล้วยอันเนี้ย
กูน่ะชอบมากกล้วยน้ำว้าเนี่ยแล้วมียาใดมึงแบบ
กล้วยน้ำว้ามีวิตามินซีเยอะมากเลยนะดีกว่ากล้วยหอมเยอะ
มึงน่ะท้องมึงเถอะที่อื่นๆบางครั้งนะมึงกินแต่กล้วยเช้าเย็นนะมึงอายุมึงจะยืนมาขนาดนั้นว่าแม่กูเลยยังแข็งแรงอยู่ยังเดินได้นะ9เกือบจะ
โอ้ตั้งแต่เกิด
ตัวสังเกตเด็ก
100 ปีแล้วนะ
นางบอกแม่มันกินกล้วยฮะ
น้อยเด้อ อ้ายตัวจำได้ว่าเพิ่นขูดเปลือกกล้วยมกให้ป้อน
อันนั้นนะกินตอนเด็กมันก็คงจะเขาก็กินดีแต่กล้วย
นี่แหละกล้วยน้ำว้า
เพราะ
นี่แหละ
นี่แหละที่ดีที่สุด
วิตามินซีมันเยอะมัน
สมัยก่อนนะพ่อกับแม่เขาก็เลี้ยงกล้วยนี่แหละตำเคี้ยว
เคี้ยว ข้าวต้องเคี้ยวแล้วก็เคี้ยวเสร็จแล้วก็ไปหมก
แล้วก็หม่ำใส่ปาก
โอ้ยกูเหลือใจกูดิ
นี่ดอก
เสื้อใหม่นี้ไม่มีแล้วล่ะ
สมัยนี้โอ้ยเด็กนุ่นต้องปั่นเอาต้องเอาผักเอาแครอทโอ้ยสารพัดสารเพ
แล้ว ตอนนั้นยังไม่แดกกันอีกเด็กบางคนยังไม่กินแดกถึงผัก
ยุ่งยาก
สมัยนี้
เราอะไร กลับมาจากโรงเรียนน้ำพริกติดถ้วยนะเอาข้าวเหนียวจ้ำจ้ำจ้ำ
กูก็มึงก็ว่าอะไรที่สุดอะมึงเอ้ยมีแค่เนื้อแห้งตอนชิ้นเดียวกูยังอิ่มข้าวได้อะ
เหมือนกับหัวปลาทูอยู่หัวหนึ่งก็จ้ำอยู่นั่นแหละไข่ใบหนึ่งสามคนพี่น้องกันจ้ำอยู่นั่นแหละข้าวเหนียว
อย่า ตั้มอยู่นั่นแหละ นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้อะไรกินทิ้งกินขว้างนั่นแหละถึง
จริงๆความก็
เสียดายบ้าง
พอมันเปลี่ยนเป็นยุคจะทำสมัยแล้วอีดอกเมื่อก่อนคนเรามัน
เดี๋ยวนี้เด็กเดี๋ยวนี้นอกกลับจากโรงเรียนเข้าเซเว่นเลยค่ะ
ยัง โอ้ยมึงอย่านะคะสมัยนั้นนะมือถือน่ะกูโตขึ้นมาแล้วกูมือถือบ้านกูยังได้ยินอยู่กูจะไปรับให้เขาสุดฤทธิ์กูอยากฟังกูเห็น
สมัยก่อนบ้านกู เวลาโทรหาใครต้องไปโทรอีกโทรหมู่บ้านโทรไปลงบ้านคนอื่นน่ะแล้วก็เสียค่า20 บาทเขามาตาม
อย่า
ไปรับโทรศัพท์มาติ
ใช่ค่าถ้าไปรับโทรศัพท์20
อุ้ยจะมา
เขามาตามค่ามาตามน่ะ 20
แต่ว่าสมัยนั้นน่ะมันจะอะไรที่ดีที่สุดเราไม่ต้องเปลืองเยอะเราไม่ต้องอะไรเยอะเข้าใจไหมกินเก็บผักตามรั้วตามอะไรกิน
แล้วก็สุขสบายนะเนาะสนุกด้วย
มันสนุกสบายกูว่ากูชอบแบบนั้นน่ะ
กูก็วางสละ
ยังไงก็ช่างกูไม่ชอบแบบ
สมัยนี้อะไรโอ้แข่งขันกัน
แข่งขันกันอะไรใครดีใครดิบก็ไม่ได้ขนาด
ตอนเช้ามาตื่นตี 4หนูไปเก็บถั่ว
อย่า กูวิ่งเอาจักรยานเอาไม้คานใส่แม่ให้แม่กูไปตลาดกูน่ะกูไปอ่ะไปตลาดดึกๆไปรับของมาให้แม่ขายอย่างเงี้ย
อาบน้ำกูน่ะ เหรอ กูต้องไปหาบน้ำ
ดึกๆตี 3ตี4กูต้องลุกอ่ะ คิดเอาสิ
ตี 4 นี่ต้องไปรีบไปเก็บถั่วเขียวก่อนกูน่ะ
ทำทุกอย่างอะให้แม่กูทำทุกอย่างเพราะฉะนั้น
ไปเก็บถั่วเขียวหน้าหนาว
กูเป็นอะไรไหม
อ้าวก็เคยปิดแล้วเหรอเน็ต
ไม่ได้ปิด
เคยไม่อยู่
เก็บถั่วเขียวหน้าหนาวเก็บถั่วเขียวไปกระบุงนะบ้านกูสมัยก่อน
ฟัง
กระบุงเขาเก็บถั่วเขียวเสร็จเก็บพริก
มึงรู้ไหมว่าทำไมมึงรู้ไหมว่า กูเป็นเด็กนะกูตอนอายุ11 12กูรู้จักแบรนด์เนมละ
กูไม่รู้จักอาหารอะไรเลย
เพราะ กูติดจากเพราะว่ากูติดจากว่าเขาเห็นกูแต่งตัวสวยแล้วกูก็ไปหาซื้อที่ไหนแพงๆกูไปหมดเพราะกูทำงานหนักแล้วแม่กูเอาเงินจากใช้อะไรกูก็ได้เข้าใจไหม
น้ำผึ้ง
นั่นแหละกูทำงานให้แม่กูหนักกูไม่อยากให้กูแม้ยิ่งเป็นโรงน้ำแข็งในบ้านของกูนะมึงชี้ หน้าหนาวกูร้องไห้ทุกคืนกูจะตื่นขึ้นมาได้มาทำแบบนั้นนะกูร้องไห้แบบว่ามันเย็นนะพี่มันเย็นแล้วแบบ
ทำน้ำแข็งอะเนาะ
ทั่ว ยกน้ำแข็งนะยกคนเดียวมึงยกแล้วก็ออกมาเทดอกมาวางแล้วก็เอาน้ำมาฉีด
เอาพี่น้องมึงไม่มีใครช่วยเหรอ
มันไม่มีคนแม่จะช่วยจ้างคนงานมาเขาก็อยู่ไม่ได้มีแต่แม่
มันว่ามันหนาวมันอยู่ไม่ได้
ถ้ากู อันนั้นแม่ถ้ากูเมาค้างกูจะเป็นขมเมาค้างเลยนะกู
มึงกินเหล้าด้วยเหรอ
กูคิดสิโอ้ยแหมผู้ชายมาบ้านกูเนาะมัน
มึงอยู่โรงเรียนมึงจบปอะไรอยู่บ้านอ่ะ
กูจบม.6 ม.5
มึงจบม.5เลยเหรอ
เกือบม.6
กำลังจะเกือบม .6
เหลือปีเดียว
ยังไม่จบม.6
เพราะกูตีครูก่อน <laughs> กูตีครูกูแม้อีดอกกระเทยเนาะสู่ไปโรงเรียนแล้วก็ถึงจะการกินเฮดก็ช่างนะแต่ว่าก็ต้องมียอยลงมามึงต้องแล้วกูอยู่มัธยมนะสมัยไอ้มอสแต่เลวไหลจริงๆนะโอ้ยดังมากแต่ระดับคิดเอา กูแบบไว้กูไว้พ่อกูจัดการกูเลยค่ะ ให้กูไปตัดผมนะตัดกูตัดกูบอกตัดกูไปกูจะตัดเองหนูจะตัดเองกูบอกพ่อกูไปกูก็ยุกบัดจุกขึ้นไปแล้วกูให้เขาแทงออกหมดเลยแล้วให้เป็นจุกอะผมยาวๆอย่างเงี้ยโอ้กูกลับมาพ่อกูตีกูจะอยากตายอย่าง ก็อะไรที่พ่อกูห้ามกูทำแม่งหมดเลยกูทำให้พ่อกูอะ ห้ามเจาะหูกูเจาะถึงมานี่ถึงมานี่เจาะจมูกพ่อ
ห้ามอะไรกูทำอันนั้น
ห้ามอะไรกูทำมันนั้นพ่อกูห้ามอะไรพ่อกูตีได้กูยิ่งทำเข้าไปอีกกูเกลียดพ่อกูตอนเป็นเด็ก <laughs> ก็ไม่กูเป็นกระเทย ขนาดกูไปดูหมอลำพ่อกูจะไปดักตีหน้าวัดแต่มึงคิดเอา
เออดูหมอลำก็ไม่ได้
ไม่ได้ไปแล้วมึงว่ากูไปที่ไหนล่ะโอ้ยตาสีเขียวปากสีเขียวแก้มสีชมพูคุณกับกระเทยอยู่บ้านกูสองคนไปนะ แต่ก็เลย
ดาวถึง
โอ้
ดาว
ยสารพัดสารเพพ่อกูตามตีจนแบบกูไม่รู้ใจว่ากับ
เขาไม่ชอบกระเทยใช่ไหม
พ่อ เขาไม่ชอบกระเทยเขาไม่อยากให้ลูกเป็นกระเทยเพราะว่าพี่กูน่ะโตมามันก็เป็นบ้าแล้วใช่ไหมมันเรียนเยอะแล้วมันบ้าใช่ไหมล่ะ
พี่ชายอ่ะ
ล่ามโซ่มันอ่ะ 30 ปีแล้วอยู่ที่เรา
อืม เหรอพี่ชายเหรอเขาอยากมีลูกชาย
ล่ามอยู่บนบ้าน มีลูกชายสองคนไง
มีมึงกับพี่ชาย
มีกูกับพี่ชายกู
อ๋อ
มันเป็นบ้ามันอะไรอุ้ยพ่อกูมีที่ที่เยอะที่สุดในโลกก็ขายไปรักษาพวกไอ้หมอผีผีบ้าผีบอสารพัด
เขาหลอกเอา
หมดเงินเขาหลอกจนกูจะว่ายังไง
รักษาพี่ชาย
หมดละรักยังไงมันก็ไม่ทันแล้วโรคประสาทพ่อมันแก่ลงมาแล้วเนาะพอได้ข่าวว่าอยู่ที่ขอนแก่นโรงพยาบาลนั่นน่ะอะไรนะจิตเวชเหรอ
อืม
นั่นแหละปัญญาตัวนั้นแหละพูดพี่ชายกู หาข้าวกินเองแล้วก็ไปพูดแต่มันก็พูดมันก็ มันดีขึ้นเลยน่ะมึงคิดดูจากที่ว่าหมอน่ะหมดทางไป100 กว่าบาทมันยังไม่ทำ
เออพอมาโรงพยาบาลดี
โอ้ยบางทีกูเห็นหมอมานะนั่นก็ยัง
ทำไมประเทศเรามันไม่มีโรงพยาบาลเหรอ
ไม่มีโรงพยาบาลจิตเวชยามันยังไม่แรงมันเขาจะไม่ให้
เออก็เลยมาขอนแก่น
ส่วนนั้นมัน มาขอนแก่นต้นที่มันแก่แล้วนะเอาโซ่ออกตีนมาแล้วนะ
เออ
โอ้ยเมื่อก่อนวันพระวันไหนมึงเคยพี่กูเนี่ยขึ้นอยู่ขี้ลาดไว้เลยนะลาดไว้เต็มฝาผนังบ้านเนี่ยมันทำหมดเลย
เออ เหรอ
มันขึ้นมันแรงมากเลย มันชอบที่สุดคือนันทิดาเพลงนันทิดาเนี่ยเกือบทุกเพลงมันร้องได้หมด
เออ
ดึกๆอยู่โอ้ยเสียงพี่ชายกูรอบบ้านเขารู้กันหมด
ทำไมมันเป็นบ้าวะ
อยู่ดีๆมันมามันเลิกจากโรงเรียนมามันบอกปวดหัวปวดหัวปวดหัวแล้วเป็นไปเลยอ่ะไล่
อืม
ลืมไปหมดเลยไล่ตีอุ้ยตอนนั้นมันเป็นหนุ่มนอน10 คนจับมันไม่อยู่ผู้ชายแต่มันไล่กว่าจะจับมันได้ตอนมันเป็นใหม่ๆตีคอแม่กูเลือดไหลอาบปากโอ้ยสารพัดสารเพมันเป็นมันจำอะไรไม่ได้ล่ามจนได้ล่ามโซ่30
อืม
ปีมึงคิดเอา
อืม
กว่าจะปลดโซ่ออกมันได้ แล้วนะแล้วเสือเป็นคนมาดีขึ้นมาหน่อยมันก็เป็นบ้าของมันแต่วันพระมันก็ยังขึ้นอยู่มันก็ต้องกินยานั้นตลอดนะกูก็ไม่เข้าใจว่าผีบ้าทำไมต้องขึ้นวันพระวะ
กลัวไม่ใช่หรอก
ทุกทุกวันพระนะมึง
เหรอเป็นไป
ดึกๆยังไงก็ต้อง
แต่เป็นจริงๆนะ
ไม่ได้
มันขึ้นแต่คนเป็นบ้ามึงสังเกต
พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ
ได้เลย
มันใช่เหรอวะ
เนาะ
กูงงมาก
โอ้พี่ก็งงพี่ก็มัน
มันเข้ากับยังไงวะถ้าเป็นบ้าแล้วแบบถ้าเราลืมว่าวัน15 ค่ำนี่พี่ชายกูจะขึ้นแล้วเนี่ย
คือก็มาเข้าใจว่าตกเข้าใจว่าไสยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์นะ
เหรอ ถ้าว่าอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าผีเข้าแล้วเขาไม่ได้คิดว่าเป็นบ้าแล้วมันขึ้นแต่วันพระนะ
โอ้ยบ้าทุกบ้านเนี่ยบ้าทุก
โอ้ตอนผีบ้ามันก็บ่อยวันผ่านนี่อะไรยางบั้ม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 เลาะบ้านแล้ว
บ้านมันจะเป็นโอ้ย ตีตุ้มตุ้มตุ้มเคาะประตูเดินโซ่กว่างอ่างกว่างแบบนอนไม่ได้เลยเหรอมึงเอ้ย จนหมดทุกวิธีทางแล้วพ่อกูจนตายทิ้งเลยแหละ แต่พ่อกูก็รักมันมาก พ่อมีลูกสองคนใช่ไหมพ่อกูน่ะรักมันมากแม่กูก็รักกูมากเสื้อกูแม่กูก็หาเสื้อในของนางไปซื้อเสื้ออะไรมาให้กูใส่
แม่ชอบกระเทยพ่อไม่ชอบ
ว่า แม่กูชอบกูเพราะว่ากูทำงานทุกอย่างให้แม่กูไงขอจะบอกแม่กูอะไร
เออ
ขอแม่กูบอกมากูทำได้ทุกอย่างแล้วแม่กูก็ซื้อเสื้อผ้าผู้หญิงให้อะไรให้แม่แม้กระทั่งผู้ชายมาก็ยังห่อวิดีโอดึกๆขึ้นไปให้กูกับผู้ชายดูสามารถพ่อกูจะติดก็ไปหอบลงกลับมาว่าพ่อจะเห็น
อืม
คิดเอาแม่ ทุกอย่างอะไร
พ่อกับแม่ผิดคนละคนเลย
พ่อกูห้ามพ่อกูห้ามแม่กูทำอะไรแม่กูกูแบบแต่กูน่ะไม่เคยเกี่ยงงานเลยนะแม่กูบอกอะไร
อืม
กูทำแบบว่าเรื่องงานหนักหนาสาหัสกูผ่านมาหมดแล้วแหละแต่กูก็เป็นคนที่หนึ่งแหละที่ว่ากูก็ไม่ยอมใครไปโรงเรียนนี่เหรอรองเท้าสมัยก่อนสมัยกูอยู่มัธยมม.1เนาะ
อืม
มันเป็นรองเท้าที่ว่ามันมีระฆังกองแก้งกองแก้งมึงเห็นไหมสมัยเมื่อก่อนรองเท้าส้นสูงอ่ะแล้วมันจะมีมาเขาใส่กระดิ่งอะไร
อืม
กูใส่ไปโรงเรียนค่ะ เข็มขัดของนางแม่กู3 เส้นกูก็ใส่ไปกางเกงเขาใส่อันขาเดฟแต่ตัดผ้า
ประเทศลาวเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเหมือนคนไทยเนาะ
เขา
คนไทยก็ใส่ยูนิฟอร์มแต่ประเทศ
แต่เขาใส่ยูนิฟอร์มแต่เสื้อขาวกับกางเกงดำให้มันเป็นไกลแรกแต่กูเสือกกูก็ไปว่าลอกแบบเขา
อืมอืม ใส่ผ้าถุง
ไม่ค่ะกูไม่ใส่ผ้าถุงไปโรงเรียนสักทีกูใส่แต่ว่าเป็นกางเกงแบบว่ากระเทยนะ
กูเห็นประเทศลาวเขาใส่ผ้าถุงไม่ใช่เหรอ
เมื่อผู้หญิงน่ะใส่ผ้าถุงแต่กูไม่ได้ใส่กูกลางครึ่งกลางไงมันเข้าใจไหม
อืม เออ
กูใส่ผ้าถุงไม่ได้
ก็คือกลางแล้วเขาให้มึงใส่อะไร
กูก็เลยผู้ชายเขาใส่กางเกงสเลส กางเกงธรรมดาใช่ไหมล่ะสีดำต้องเป็นสีดำกูก็ใส่เป็นขาม้าไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เข็มขัดก็รัดไปแล้วเขารองเท้าส้นสูงไปก็หอบกระเป๋าแบบอุ้ยกูเลิกคนเดียวอ่ะในโรงเรียนอ่ะ
ครูไม่ว่าเหรอ
กูเขาเหนื่อยว่ากูแล้วพอพ่อกูตีพ่อกูก็เหนื่อยละ กูก็เขาก็เขา
<laughs> เขาเลยปล่อยเลยตามเลย
สุดปอดเธอเลยตามเลย
แล้วเพื่อนฝูงไม่ล้อเลียนเหรอ
ล้อเลียนอะไรพวกมันก็ชอบกูในโรงเรียนนะเลิก สมมติว่านั่งอยู่ดีๆนะบางทีห้องน้ำใหม่มันหมั่นไส้กูนั้นน่าตีกันเอาไปตีกูไปตีกันกับเขาตั้งแต่มัธยมจนประถมจนมัธยมกูไปตีกับผู้ชายน่ะเขาหมั่นไส้มันสักมึงนะตีกันตีตีตีเนี่ยแล้วกูก็กลับบ้าน
เหรอ
ที่เราบางทีก็เล่นมวยปั้มสมัยก่อนอยู่มัธยมเล่นมวยปั้มโอ้โหโต๊ะที่เหลือละเอามาเรียงกันฟาดกับผู้ชายกับไต่ใส่กับโต๊ะเกือบตายกันหุ่น เล่นแบบแรงๆกันอ่ะ